ถูกจริง
เออ แล้วไปไอ้มันไม่ไปเกิดไปคันอะไร
เออ มันคือเปิ้นมันจะมาเสมอเด้อ
ไอ้นาย นอนดีๆ เนี่ยแม่ใหญ่
เออ
ลูกร้องก้าก
เออ
ร้องกินสะอึกสะอื้น ตื่นขึ้นมาเลยก็นี่ สั่นมองหน้าแม่ มันไม่เคยเป็นเด้ มองหน้าแม่แล้วไปหายาย แม่อุ่นถูก ก็ถูกยายขุม
เออ อีนี่ก็พิลึก
หิ้วกล้วยฉาบ หิ้วกล้วยฉาบเข้ามา
เออ
ถูกยายขุม ร้องกินสะอื้นสะเอือก
เออ
ร้องได้ถึงราก
อร่อยนี่นะ
อร่อยไหมลูก
มองใหญ่เลย
ไอ้ตัวนั้นไม่ถามหาพ่อหาแม่ตรงนี้
เออ โทรมายังไม่อยากพูด
ดีแล้วมันอยู่ได้ เนาะ เขาใหญ่แล้วเนาะ เขาอยู่ได้
แต่ห้องนี้เลยจะได้ไม่ติดใคร แม่ไปไหน
ไม่เอาใครเลย
ติดจีเลย เขาร้องไห้อยู่ก็จะไม่รู้
ฝนก็ยังจะตกอีก
ยังวะ ยังก็จิตกอีก
อันนั้นจะไปตลาดนัดจะได้ไป
เออ เอาพริกเอาผงออกไปก็เด้อ เห็นเขาเนี่ยก็หาเปิดบางทีมันหาก็เด้อ กูฟังมึงเงือก
นั่น
ฟังมึงเงือกผิวขาวกับปลา
เออ
ก็ยอมไปหาปลามันแค่นี้ตาย
หาปลาเนี่ยเอง
ผิวขาวกับปลาเลยเงือก
ให้มันดีมันหาย พรุ่งนี้จะให้กิน
ใช่ เองว่าเนี่ยมันขังเนี่ย เห็นเขาเงือกหาเปิดมันดีมันหายก็เด้อ ผมเงือกก็เอาพริกเอาผงออกไปซะ ให้มันหายดีซะ ก็พอเป็นมาก็ทำเอาพริกเอาผงออกไปก็เด้อ อย่ามาอยู่กับมาเผากับมองเขาคนขับดีผิวขับบ่ายเด้อ ไกลๆ เด้อเงือกเอ้ย ไอ้วานกูอะไปถือกล้วยฉาบอย่างนี้ ทีนี้ไอ้วานเนี่ยก็มานั่งกิน เลยอีกคุมน่ะมาหิว
เออ ก็เห็นถือมานั่นละวะ
ร้านอะลองกิน